สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doctorole channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะได้พาคุณพ่อผมนะครับ ไปตรวจภูมินะครับ หลังฉีดวัคซีนนะครับ ครบมาแล้ว 2 โดสนะพ่อผมได้แอสตราเซเนกา2โดสนะครับ และตัวผมเองกับภรรยาก็อยากจะลองตรวจด้วยว่า หลังจากที่ผมได้ 3 โดสมาแล้วเนี่ยนะครับ ภูมิผมขึ้นเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกครับว่า เวลา เราขอวัคซีนฉีดเนี่ยผมก็ขอทำ process นะครับ ไม่ได้มีเส้นสายไม่ได้มีอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนให้คุณพ่อผมฉีดเหมือนคนทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วผมก็ได้เข็ม 3 ก็เหมือนคนทั่วๆไปเลย ลงปกติไม่ต้องมีดราม่านะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมลงทะเบียนตามปกติเลย ลงทะเบียนผ่านช่องทางมือถือปกติเลยนะครับนะ อันนี้นะครับ ทีนี้ครับ <coughs> มันจะมีคำถามหลายคำถามเข้ามาว่า ในคนหลาย ๆ คนเนี่ยจำเป็นต้อง boost เข็ม 3 เข็ม 4 หรือเปล่านะครับนะ อันนี้ผมบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตอบยากมากนะครับ แล้วในปัจจุบันมันก็ยังไม่มีผลการวิจัยอะไรที่รองรับในระยะยาวมากมายอะไรเลยนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าถ้าเพื่อความมั่นใจจริง ๆ แล้วนะครับนะ <coughs> ผมแนะนำว่าลองตรวจภูมิคุ้มกันดูนะครับ การตรวจภูมิคุ้มกันของตัวเราเองก็เป็นการตรวจปริมาณแอนติบอดีรวมถึงการตรวจ ตัว neutralizing antibody ก็คือตัวเป็นการวัดเปอร์เซ็นต์นะครับ การที่แอนติบอดีเราสามารถต่อต้านเชื้อได้มากน้อยเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับนะ นี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า มันเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาผมค่อนข้างจะเยอะว่าจะรับเข็ม 3 เป็นอะไรดี เข็ม 4 ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้ก็ที่ผมบอกครับมันก็ยังตอบยากอยู่นะที่ผ่านมาแล้วก็มีปัญหาเรื่องของตัววัคซีนมาพอสมควรละ อันนี้ไม่ต้องดราม่านะครับ ไม่ต้องมาดราม่าในนี้เลยนะ เพราะผมก็ไม่ได้มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสียกับการได้รับวัคซีนมาช้ามาเร็วอะไรอย่างเงี้ย ผมแค่จะมาเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วมันควรทำอย่างไรกันแน่นะครับนะ ทีนี้ผมก็ถามเพื่อนผมหลาย ๆ คนแล้วนะครับ ที่เป็น ทั้งอายุรกรรมโรคติดเชื้อนะครับ รวมถึงคนที่ดูแลเรื่องของตัวไวรัสเองเนี่ยเราก็มาถามเราว่า เออเราจำเป็นต้อง boost ไหมนะครับนะเราก็จะ boost เมื่อไหร่ อันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยของผมตัวผมเองเนี่ยผมได้ 2 เข็มแรกผมได้เป็นซีโนแวคนะครับภรรยาผม2คนแรก2เข็มแรกก็ได้เป็นซีโนแวคเหมือนกันนะและเข็ม 3 ผมก็ขอตาม process เข้าไปนะและเข็ม 3 ในช่วงนั้นคือคลินิกปิดพอดี ผมก็ได้ไปช่วยศูนย์พักคอยนะครับ ผมก็ทำเรื่องขอเข็ม 3 ไปนะครับ ผมก็ได้เป็นเข็ม 3 ผมได้ไฟเซอร์มานะครับ เข็ม 3 ของภรรยาผมได้เป็นแอสตรามานะคุณพ่อผมได้แอสตรา2เข็ม ทีนี้เราได้มาโดน่ามาละ ทีนี้คือผมจองบนหน้าแต่ น่าจะพฤษภามิถุนา ตั้งแต่พฤษภามิถุนาจองไว้เผื่อไปเข็ม 3 ในอนาคต เราไม่รู้หรอกว่าเราจำเป็นต้อง boost หรือไม่ boost นะครับ ผมก็จองไว้ทีนี้ ปรากฏว่าเฮ้ย ตัวโมเดอร์นามันดันมาตอนที่ผมฉีดเข็ม3ไปแล้ว นะครับ นะภรรยาผมก็ฉีดเข็ม3ไปแล้วแล้วก็ทีนี้คือปัญหาคือคุณพ่อผมได้แอสตรา2เข็มนะครับ เราก็เลยต้องมาลุ้นดูว่า คุณพ่อผมต้องฉีดเข็ม3หรือเปล่าผมเลยพาคุณพ่อผมไปตรวจและนี่แหละในครั้งนี้นี่แหละนะครับผมก็เลยว่าไหนพาคุณพ่อไปตรวจแล้วผมกับภรรยาผมก็ขอตรวจด้วยเลยแล้วกันนะครับเพื่อเราจะได้รู้ภูมิของเราเองนะครับว่าเท่าไหร่กันแน่มีเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับจำเป็นต้องรับเข็ม3เข็ม4ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้เองครับนี่คือ ต้นเรื่องของวันนี้ที่เราจะพาไป ครับส่วนคำถามเข็ม3เข็ม4ดีไหมเนี่ยนะครับก็คือเราต้องมีการตรวจก่อนนะครับเพราะผมเจอหลายคนเลยเพื่อนผมที่เป็นหมอนะครับเพื่อนผมที่เป็นหมอเหมือนกันเลยได้ซีโนแวค2เข็มนะเข็ม3ได้แอสตราอะไรเงี้ยหรือบางคนเข็ม3ได้ไฟเซอร์อย่างเงี้ยนะครับที่เป็นหมอนะครับนะปรากฏว่าพอเราตรวจภูมิแล้วภูมิมันขึ้นน้อยมาก นะเปอร์เซ็นต์ของ neutralizing antibody ขึ้นน้อยมาก อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าการตอบสนองของวัคซีนในแต่ละคนนี่แตกต่างกัน บางคนภูมิขึ้นเยอะบางคนภูมิขึ้นน้อยไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นสำหรับคนที่ภูมิขึ้นน้อยจริงๆนะครับหรือเปอร์เซ็นต์การต่อต้านไวรัสค่อนข้างจะน้อยเนี่ย อาจจำเป็นต้อง boost เพิ่มมากขึ้น นะครับนะอันนี้ก็เป็นความจำเป็นของแต่ละคนแล้วกันการตอบสนองของภูมิของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนไม่ต้องมาดราม่าว่าไอ้เข็มหนึ่งยังไม่ได้เข็มหนึ่งยังไม่ได้เลยเข็มสองไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันแตกต่างกันนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะครับแต่ที่ผมอธิบายตั้งแต่ต้นครับผมก็ on process ตามคนปกติทั่วไปเลยนะครับนะก็สมัครในแอปหมอพร้อมลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือเหมือนคนปกติทั่วไปน้องๆในคลินิกผมก็ลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือนะก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเข็ม3มันก็ไม่ได้ลงทะเบียนยากมากมายอะไรประมาณอย่างนั้นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เวลาที่คุณพ่อผมแอสตรา2เข็มแล้วผ่านมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนี่ยภูมิคุณพ่อผมจะเป็นอย่างไรนะแล้วก็ภูมิของตัวผมเองได้ซีโนแวค2เข็มได้ไฟเซอร์มา1เข็มรวมระยะเวลาตอนถึงตอนนี้เข็มสุดท้ายก็น่าจะประมาณ2เดือนกว่าๆภูมิผมเป็นอย่างไรนะและของภรรยาผมเองนะครับ ซีโนแวค2เข็มและแอสตรา1เข็มเป็นเข็มที่3เนี่ยระยะเวลาผ่านมาแล้วประมาณ1เดือนนิดๆเนี่ยภูมิจะเป็นอย่างไรแล้วเรามาดูว่าเราจะวางแผนตัวนี้กันอย่างไรนะครับเพื่อความสบายใจของแต่ละคนนะครับผมแนะนำจริงๆการตรวจภูมิยังคงมีประโยชน์แต่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจทั้ง ตัวที่แน่ใจที่สุดก็คือตัว Neutralizing Antibody นะครับนะค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่แต่ละที่นะครับผมเจอบางที่ตรวจตัว แอนติบอดีเฉยๆปริมาณแอนติบอดีเฉยๆก็มีตั้งแต่800ยันพันนิดๆอะไรเงี้ยวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าตรวจทั้ง2อย่างมาเลยแล้วกันนะครับและที่ที่ผมเดินทางไปคือที่อยู่ใกล้บ้านผมคือโรงพยาบาลนวเวชนะครับเป็นโรงพยาบาลเปิดใหม่สามารถตรวจได้ทั้งปริมาณแอนติบอดีแล้วก็ปริมาณไอเปอร์เซ็นต์ neutralizing antibody ทั้ง2ตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราออกไปละนะครับไปดูกันว่า ผลตรวจผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ พอเข้ามาถึงนะครับเราก็ทำประวัตินะครับแล้วก็ทำการวัดความดัน ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีสอบถามโรคประจำตัวคร่าวๆนะครับก่อนที่จะทำการพบกับทางคุณหมออายุรกรรมนะครับ เพื่อตรวจร่างกายคร่าวๆก่อนนะก่อนที่จะไปตรวจเลือดนะครับเพื่อส่งตรวจนะครับภูมิคุ้มกันครับ งั้นเดี๋ยวเรารอขั้นตอนนี้สักครู่หนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วก็เจาะเลือดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้พูดคุยกับทางคุณหมอก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับว่าการตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยแนะนำให้ตรวจหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ3เดือนนะครับแล้วดูว่าภูมิคุ้มกันเราขึ้นแค่ไหนมากน้อยเท่าไหร่นะครับและสำหรับคนที่ได้รับโมเดอร์นาเองนะครับก็ดูวันนัดนะครับแล้วก็ไปตรวจภูมิคุ้มกันใกล้ๆวันนัดนะครับอาจจะสัก1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก็ได้นะครับเพื่อดูว่าภูมิคุ้มกันเราเป็นอย่างไรนะครับนะแล้วก็มี อีกกลุ่มหนึ่งนะที่หมออธิบายว่าจริงๆการตรวจภูมิคุ้มกันจริงๆก็ ถ้าไม่ได้จำเป็นมากก็ไม่มีความจำเป็นต้องตรวจเพราะมันเสียค่าใช้จ่ายนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นคล้ายๆว่าเป็นตัวพ่วงมาเท่านั้นเองนะครับซึ่งจริงๆคนที่ต้องตรวจจริงๆคือคุณพ่อของผมนะครับซึ่งได้รับการฉีดตัวแอสตรามาแล้วนะฮะ2เข็มนะฮะประมาณ3เดือนแล้วเราก็วางแผนว่าเราจองโมเดอร์นาไว้นะครับว่าเราจำเป็นต้องฉีดโมเดอร์นาไหมอะไรเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับนะถามว่าความจำเป็นต้องตรวจไหมอันนี้เราเป็นห่วงเนาะเราเป็นห่วงคุณพ่อแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบไหนคุณพ่อตรวจแล้วเราก็อยากรู้เราก็เลยตรวจด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับคนที่นะครับอยากตรวจก็ลองมาตรวจดูได้แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เราต้องจ่ายเองนะครับซึ่งผมตรวจทั้ง2ตัวก็คือตัว ปริมาณแอนติบอดีแล้วก็ตัว neutralizing antibody เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์การป้องกันการติดเชื้อค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆครับอะไรประมาณอย่างนี้ ก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับและหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะไปทานข้าวกันละเพราะว่าหลังตรวจเลือดเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณ1หรือ2ชั่วโมงนะครับในการ วัดผลนะครับแล้วเขาจะส่งผลให้ทางอีเมลเราอยู่ฟังก็ได้หรือส่งทางอีเมลก็ได้ผมก็เลือกให้เขาส่งทางอีเมลดีกว่าเพราะเราจะได้ไปทานข้าวกันไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอ นะครับผมนะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับสำหรับคนที่นะครับจองตัวโมเดอร์นาไว้และลังเลใจอยู่ว่า จำเป็นต้องฉีดหรือไม่ฉีดหรือยังไงเวลาได้ไหมเท่าไหร่ยังไงนะครับนะการตรวจอาจจะเป็นทางหนึ่งซึ่ง ทำให้เรารู้ว่าภูมิเราอยู่เท่าไหร่นะครับนะซึ่งผมก็เจอ เพื่อนๆผมหลายคนที่เป็นหมอนะครับรวมถึงเอาญาติไปตรวจเองเนี่ยแล้วเจอว่าตัวภูมิคุ้มกันในแต่ละคนมันขึ้นไม่เท่ากันเนาะการตอบสนองแต่ละคนไม่เท่ากันนะฮะเราถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันก็จะวางแผนยากอะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งต้องบอกตรงว่าวัคซีนเนี่ยก็ยังเป็นของใหม่ของไทยไม่ใช่ว่าของไทยอย่างเดียวด้วยเป็นของใหม่ของทั่วโลกเลยนะครับดังนั้นจริงผลการป้องกันในระยะสั้นเนี่ยมันมีการวิจัยไว้ชัดเจนแต่ในระยะยาวยังไม่รู้และยังไม่รู้ด้วยว่าภูมิมันจะขึ้นสูงถึงเมื่อไหร่ยังไงดังนั้นการตรวจภูมิคุ้มกันเป็นระยะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้เท่านั้นเองไม่ต้องดราม่านะครับนะโอเค
โอเคครับในวันถัดมานะครับนะ ก็ตัดผมตัดเผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็เราก็ได้รับผลนะครับหลังจากตรวจประมาณสัก2วันนะครับเขาก็ส่งอีเมลมาผมก็ลองมาปริ้นดูนะครับนะอย่างที่ผมบอกครับคุณพ่อผมนะครับ ฉีดตัวแอสตราเซเนกานะครับ2เข็มเรียบร้อยแล้วนะครับห่างกันมาตอนนี้ก็ประมาณ3เดือน4เดือนโดยประมาณนะฮะ3เดือนกว่า4เดือนตอนนี้ของคุณพ่อผมนะครับ ตัวแอนติบอดีนะครับอยู่ที่871 unit per ml นะครับ871นะครับ ซึ่งถามว่าสูงไหมอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงละนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงละนะครับแล้วก็ตัว neutralize antibody นะครับหรือตัวเขาเรียกความสามารถในการป้องกันไม่ให้ตัวไวรัสเข้าสู่เซลล์เนี่ยของคุณพ่อผมเหลืออยู่ที่ 57% นะครับอยู่ที่ 57% ดังนั้นจากตัว ปริมาณแอนติบอดีแล้วก็ neutralize antibody เองของคุณพ่อผมเนี่ยสมควรได้รับการ boost เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมก็ติดต่อจองวัคซีนเพื่อให้คุณพ่อผม boost เข็มที่3เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ทีนี้ มันมีปัญหาอยู่ว่าสำหรับคนที่รับเข็มที่3แล้วนะครับนะและต้องการเข็มที่4เนี่ยเมื่อไหร่เรา จะฉีดวัคซีนได้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วว่าบางทีถ้าวัคซีนมากเกินไปมันมีภาวะเรื่องของตัว immune storm หรือว่าภาวะ ตัว immune ที่ภาวะคุ้มกันที่มากเกินไปอันนี้เราก็ค่อนข้างจะกลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าวัคซีนยังเป็นของใหม่ทั่วโลกเนาะดังนั้นเราก็ต้องทำการ test กันก่อนนะครับอ้าวอย่างของเอาของใครก่อนดีเอาของภรรยาผมก่อนละกันอ่ะนะครับนะ ภรรยาผมก่อนละกันของภรรยาผมเนี่ยนะครับ ได้2เข็มแรกเป็นซีโนแวค นะครับและได้เข็มที่3เป็นแอสตราเซเนกานะครับผ่านระยะเวลาในการฉีดเนี่ยนะครับประมาณ1เดือนนะครับโดยประมาณ1เดือนนะครับนะประมาณ1เดือนนี้เรามาดูตัวแอนติบอดีของภรรยาผมกันนะครับหลังฉีดเข็มที่3เป็นแอสตราเซเนกานะครับ ปริมาณแอนติบอดีนะครับอยู่ที่ 351 unit per ml นะครับซึ่งถือว่าสูงนะครับซึ่งถือว่าสูงเลยนะครับซึ่งถือว่าสูงเลย แล้วก็ปริมาณ neutralizing antibody หรือเปอร์เซ็นต์ที่ แอนติบอดีสามารถป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์เนี่ยอยู่ที่ 99% โอเคเลยซีโนแวค2เข็มแอสตราเซเนกา1เข็มนะครับหลังนั้น 1 เดือนลองตรวจดู แต่ว่าภูมิคุ้มกันนี้ยังสูงอยู่นะครับเป็นระยะเวลาที่หลังฉีด 1 เดือนนะ ทีนี้ต้องดูว่า เข็มต่อไปที่ได้รับเนี่ยนะครับก็ต้องมีการตรวจอีกรอบหนึ่งอยู่ดี นะครับนะทีนี้มาดูของผมนะครับ ของผมได้เป็นซีโนแวค2เข็มนะครับแล้วก็ได้เป็นไฟเซอร์เข็มที่3นะครับทีนี้ของผมเนี่ยตรวจมาแล้วหลังฉีดมาแล้วนะครับประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือน 3 เดือนเกือบ 4 เดือนนะครับนะ ปริมาณแอนติบอดีของผมอยู่ที่ 3,390 นะครับน่าจะเริ่มลดลงมาละเพราะว่าหลังจาก 1 เดือนเสร็จเนี่ยผมไม่ได้ไปตรวจนะครับผมมาตรวจอีกทีหนึ่งก็คือประมาณ 3 เดือนถึง 4 เดือนละนะครับอยู่ที่ 3,390 นะครับนะก็ถามว่าถือว่าต่ำไหมก็ไม่ถือว่าต่ำอยู่ในกลางๆนะครับไม่ถือว่าต่ำมากนะครับนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัว Neutralizing Antibody อยู่ที่ 94.9% นะครับก็ถือว่าสูง นั่นแสดงว่าผมก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่สามารถต่อต้านเชื้อได้อยู่นะครับนะทีนี้ในปัจจุบันเนี่ย มันเริ่มมีคำถามขึ้นมาว่า และได้รับวัคซีนตัวอื่นล่ะที่ไม่ได้แบบผมไม่ได้ซีโนแวค2เข็มไม่ได้ตัวอื่นเลยเนี่ย เราจะพิจารณาฉีดเข็ม3เข็ม4เมื่อไหร่นะครับนะทีนี้ตอบไปเลยว่ามันยังไม่มีใครตอบได้หรอกว่าเมื่อไหร่นะครับว่าเมื่อไหร่เราพร้อมจะฉีดวัคซีนก็ ถามว่าพร้อมฉีดทุกที่ไหมตอนนี้มันก็ยังไม่ได้พร้อมทุกที่เท่าไหร่นะทีนี้สมมุติถ้ามีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนเข็มที่2เข็ม3เข็ม4เนี่ย พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่เขาแนะนำว่าอันดับแรกนะครับสมมติได้เป็นซีโนแวคนะครับนะเข็ม3รับได้เลยครับตอนนี้นะครับรับได้เลยนะครับผมว่าซีโนแวคเท่าที่ดูแล้วภูมิยังขึ้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นักนะครับนะแล้วก็สามารถรับเข็ม3ได้เลยนะครับส่วนถามว่าเข็ม3จะเป็นอะไรดีก็แล้วแต่นะครับอย่างภรรยาผมรับเข็ม3เป็นแอสตราเซเนกาภูมิคุ้มกันก็ขึ้นสูงดีนะครับใครมีโอกาสได้รับไฟเซอร์นะครับได้รับโมเดอร์นานะครับก็ลองดูนะครับนะทีนี้ปัญหาคือเข็มที่4ล่ะสมมติคนได้รับเข็ม3ผ่านไปแล้ว3เดือน4เดือนจะทำยังไงเข็มที่4นี่แหละครับผมถึงแนะนำว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในเมื่อไม่มีใครตอบเราได้นะครับทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือการลองเช็คภูมิคุ้มกันของตัวเองดูว่าเหมาะสมที่จะรับเข็ม4หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับนะที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะ discredit หรือว่า อะไรการทำงานของใครเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่ยังกังวลในเรื่องการรับวัคซีนอยู่นะครับนะว่าต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับแล้วก็กระบวนการในอนาคตเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังหาคำตอบไม่ได้ทางที่ดีที่สุดในตอนนี้ของเราคือถ้าเราสามารถ support เรื่องค่าใช้จ่ายในการตรวจได้นะครับการตรวจก็เป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งซึ่งเราจะได้รู้ว่า เราพร้อมที่จะได้รับวัคซีนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรเท่านั้นเองนะครับนะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่สนใจรูปแบบของการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็ม3หรือเข็ม4อย่างไรก็ตามนะครับนะคลิปนี้ไม่ได้มีดราม่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ของตัวผมเองแล้วผมได้พูดคุยกับเพื่อนผมหลายๆคนนะครับซึ่งเป็นหมอหลายๆทางนะครับหลายๆเฉพาะทางหลายๆทาง ซึ่งมีความเห็นว่าบางคนก็ต้องน่าจะได้รับการตรวจภูมิคุ้มกันก่อนนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงเท่านั้นเองนะครับนะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับก็ฝากช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอต่ายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ